แต่กางเต็นท์หนูจ่ายผ่านเน็ตมาแล้ว
ค่ะคุณก็ติดต่อข้างบนเลยค่ะ
อันนี้เป็นอัตราค่าบริการ
ฮะ
Hi, let's go.
ไปไปดูปะการังกัน
ไม่ไป
อ้าว
จากนี้ไปอีกสิบกิโลนะคะ โอเคนะคะคนขับ
โอเค
วันนี้แฟนจะโชว์กาง tarp กับเต็นท์อีกแล้ว เราก็เป็นแผนกกรรมกร
บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อชภูหินร่องกล้า สวยมาก พระอาทิตย์กำลังตก นี่ตอนนี้กำลังทำชาบู ชาบูกินตอนเย็น บรรยากาศหน้าเต็นท์ก็คือ ชาบูนางนอก นอกสถานที่ ตอนนี้ก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกสวยมาก ตอนนี้ยี่สิบห้าองศาแล้วนะคะ หกโมงสิบ ยี่สิบนาที โมงเย็น อาหารมื้อเย็นของเราก็ตามเคย สุกี้นะคะ ประมาณนี้ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็มีประมาณห้าหกเต็นท์ไม่เยอะ นี่เรากางใกล้ห้องน้ำ เอาสะดวก ขอตัวนั่งกินชาบูก่อนนะคะ กับบรรยากาศสวยๆ อาหารยามเย็น เปิดรายการด้วยการกินชาบ
ใช่
ู
วันนี้เก็บไว้ดูตอนแก่อยู่ที่
อชภูหินล่องกล้า
อช ล่อง ล่อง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 ไปเรื่อย อันนี้เสียงธรรมชาติหรือเสียง
แรง
เสียงแมลงมันดังขนาดนี้เหรอ
ใช่
เหมือนจักจั่นพวกนั้นเหรอ
จำไม่ได้เหรออยู่ที่บ้านกลาง ดังจนแทบจะนอนไม่ได้
ผมได้
นี่แหละตัวเดียวกันนะเสียงเดียวกันเลย
วันนี้มีกี่เต็นท์ หนึ่งสอง
ประมาณห้าเต็นท์ได้
สาม สี่ ห้า
ตรงนี้สาม ฝั่งเราสาม
ทั้งสาม
สี่
หก
ห้า หก เออ ประมาณหกเต็นท์
อืม หกเต็นท์
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่เนี่ยคนนิยมมากางในช่วงกุมภา
อืม
ก็คือเป็นช่วงที่อ่าดอกนางพญาเสือโคร่งบานที่ภูลมโลคนจะเยอะ
ว้าว
เสือหรือแมวอ่ะ
ไอ้ไอ้อะไรนะ แมวดาว แมวดาว
คือคนคนจะเยอะในช่วงนั้น แต่ช่วงนี้คนจะไม่ค่อยเยอะ และอีกอย่างวันนี้เป็นวันธรรมดา
อืม
เป็นคืนวันพฤหัส คนก็เลยยิ่งน้อยไปใหญ่เลย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่เคยกางเต็นท์วันวันธรรมดาอย่างนี้เนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะกางศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
คนก็จะเยอะ
มัน มันก็เงียบดีนะอุ๊ยที่นี่มีหมูกระทะด้วยนะ
ใช่เป็นเป็นอชที่มีหมูกระทะจำหน่าย
มีหมูกระทะด้วยสุดยอดอ่ะ เออ เจ๋งมาก
อึ้งเลย อึ้ง
อืม ร้านคนล้างพานี่เยี่ยมเลย
มีจริงๆด้วยค่ะทุกคน เครื่องอาบน้ำอุ่นที่เขาบอกว่ามีในอุทยานภูหินร่องกล้า นี่มีอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูนะคะ ว่ามันใช้ยังไงแล้วมันจะอุ่นจริงหรือเปล่า มันจะใช้ได้จริงไหม ไป
มีที่แขวนผ้า มีที่แขวนกระเป๋าตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าได้เปล่า อาบน้ำก่อนนะ มันใช้ได้จริงๆนะคะทุกคน วิธีใช้เบื้องต้นก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยเขาปรับไว้แล้ว อันนี้ป้อไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะ แค่เราเปิดน้ำ เนี่ยเห็นปะ จากเมื่อกี้ไฟมันดับ มันจะปิด มันเป็นระบบแก๊ส เนี่ยพอเราปิดมันก็ดับ แต่พอเราเปิดดูดีๆนะ เนี่ยมันจะจุดแก๊สขึ้นมาเอง เนี่ยไฟก็ลุก เนี่ยน้ำก็เริ่มปุด ใช้ได้จริงๆ รีวิวห้องน้ำอุทยาน
อรุณสวัสดิ์ครับ เพื่อน
อรุณสวัสดิ์ตอนสิบโมง
ๆ อรุณสวัสดิ์ตอน เก้าโมงกว่าๆ สิบโมง เกือบๆจะสิบโมงแล้ว
เมนูเช้านี้
บรรยากาศดีดี
เมนูเช้านี้คือเก็บของเหลือเมื่อคืน
อือฮึยังเย็นอยู่นะ อากาศเย็น สดชื่น
เขามาตอมจมูกหนูอ่ะ
ช่วงนี้มีอะไรกับจมูกนะ นกก็บินเฉี่ยวจมูก
<laughs> บินดีไม่ไม่มันไม่เอาตีนถีบหน้าหนูก็บุญละ
อืม
โอ้โห มันมาอีกแล้ว
หืม มันคือตัวอหย่างนี่
มันคือ เหมือนต่อหรือแตนอะ
ไม่งั้นมันก็ไม่ไปหรอก มันอาจจะมาตอมไข่
เมื่อวานไม่มีแมงวันสักตัวเลยเนาะ
ใช่ สนใจว่า
กลัวตบไปกลัวตบไม่โดนแมงวันแต่กลัวตบไปโดนต่อเตะ
อืม ที่นี่ก็ยุง แมลงก็พอมีเนาะ ก็เตรียมธูปเตรียมอะไรมาเนาะ ทางขึ้นมาก็ไม่ได้ชันอะไรมาก ก็ขับมาเรื่อยๆ ขับมาช้า
วันนี้เราเสร็จแล้วเราจะไปเดินผาชูธงกันเนาะ
ๆ นี่จะไปเดินอีกเหรอ
ก็อยากไปดูดอกไม้อ่ะ
อ่าโอเค ไปเดินก็ไปเดิน
สาวสาวมีลมแรงเมื่อวานไม่มีลม
ไม่เรามาบ่าย เมื่อวานเรามาบ่ายเสร็จงานแล้วเราก็มา เรามาบ่ายๆแล้วก็ ไม่มีลมใช่ เช้าอะลมจะดี อากาศดีๆมากตอนนี้ยังกี่โมงเนี่ย
เอาจริงก็อยากอยู่อีกสักคืนเนาะ
ตัวเองนั้นมันจักจั่นมาลอกคราบทิ้งไว้ใช่ไหมตรงต้นน่ะ เดี๋ยวแอบไปดูจักจั่นลอกคราบ กัน เขาลอกคราบกัน เหมือนเหมือนแกะออกไปจากข้างหลังเนอะออกไปจากข้างหลังอะ
อุทยานที่นี่นะคะ มีตู้กดน้ำด้วย นี่ ถ้าใครจะใช้น้ำประกอบอาหารไม่ต้องเอามานะคะ มากดที่นี่ได้ นี่ ลิตรละเท่าไหร่ อืม ไม่ได้บอกไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกด ลิตรละสามบาทได้ไง เขาติดไว้อยู่ข้างล่างลิตรละสามบาท ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ ร่มรื่น พามาดูห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ห้องน้ำผู้หญิง นี่ มีหลายห้องมากๆ อันนี้ห้องอาบน้ำหนึ่ง สอง สาม ห้องนี้ที่เป็น ห้องที่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีฝั่งนี้อีก สี่ ห้า หก อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำผู้หญิงนะคะ หกห้อง แล้วก็ มี นี่เป็นห้องส้วม โอ้ ส่วนใหญ่จะเป็นชักโครก อันนี้ก็ชักโครกนะ สะอาดสะอ้านมากเลย นี่ ข้างหลังก็เดินได้ ทะลุไปห้องน้ำผู้ชายได้ นะคะ ห้ามล้างภาชนะในนี้นะ ไหนดูน้ำสิแรงไหม ว้าวแรงใช้ได้เลยนะ อ๋อแต่อย่างหนึ่งที่นี่นะคะ น้ำของที่เนี่ยเขาค่อนข้างจะเหลือง คือเหลืองเลยแหละถ้าใครแพ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ล้างหน้าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ไป เราเดินทางต่อฝั่งนั้นเป็นห้องน้ำผู้ชาย โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อกัน บอยกระตุมตูม เป็นไงบ้างครับบรรยากาศดีไหม
ดีมากเลย
ดีมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหจับ ดีมากๆ อากาศดีมาก
อากาศดีๆไม่มีเมฆหมอก
ใช่ ถังขยะก็เป็นสัดเป็นส่วน ชอบน้ำมาก
นี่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 
น้ำแรงโคตร
นี่ตรงนี้สั่งหมูกระทะได้
ๆใช่
ไม่มีร้านอาหารนะคะ
ร้านอาหารมีแต่
มีมีเขามีขายเขามีจำหน่ายตรงนี้
โอ้
นี่ไงก็ถ้าใครไม่ได้เตรียมอะไรมาก็เข้ามาสั่งได้ โอ้มีมีร้านกาแฟด้วยข้างบน ลองกาแฟไหม
อยากลองใช่
นั่นไงอยากลองกาแฟ
ชอบมา อ่อยเหยื่อ ชอบมาทำให้เราเป็นจุดอ่อน
นี่ไงหมูกระทะข้างบน จิ้มจุ่มหมูกระทะสั่งได้หมดเลยนู่นไงเขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนู้น
เอาตังค์มาด้วยใช่ไหม เราต้องเอาตังค์มาด้วย ตังค์ไม่มาเราก็ไปไม่ได้ นี่ เห็นไหม เราเป็นคนถือเงิน จะบอกให้เราเป็นคนต้องเป็นผู้ชายต้องคนถือเงิน
ภูมิใจไหมคะ
ไอ้ผู้ชายเป็นคนถือเงินถูกต้องแล้วไง ใช่ไหม
ก่อนจะถือก็ต้อง
Nope. เราต้องถือเงิน ผู้ชายมันถือเงิน
ก่อนจะถือก็ต้องหามาด้วยเนาะบ่อยๆเนาะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ มีคุณ อ๋อ เยอะนะยาวเลยนะ เยี่ยมไปเลยนะฮะ ฝั่งนู้นก็ มีอีกร้านหนึ่งเนาะ ก็เป็นของของ เอ่ออุทยานเหมือนกัน อุทยาน เขาก็เข้าใจหาร้านเนาะ ไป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 กันต่อ แล้วก็นี่อาหารตามสั่ง ส้มตำสบแสบปาก โซเยียนี่นะครับ เบอร์โทรตอนนี้เลย นี่ นะครับ เช็คอินที่นี่เลยภูหินร่องกล้า สาขาสองก็มี เบอร์ตรงเบอร์โทรพร้อม อ่า ใครอยาก แบบอยากมาด่วนไม่แบบ เซอร์ไพรส์แฟน อยากมาด่วนแบบเซอร์ไพรส์แฟนก็มาเลย ที่นี่ครัว ครัวตอนเช้า
แสดงว่าสายมาเขาไม่เปิดอะสิ
ครัวตอนเช้าเนี่ย เปิด เจ็ดโมงเช้า ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลปิดทุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเทศกาลเนี่ยปิดสามทุ่ม
อืม
อ่า ปิดดึกเหมือนกันนะ มื้อเย็นใครสะดวกมากสะดวกน้อยมา มา มาที่นี่ได้เลย มาที่นี่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ
พร้อมไหมคะ
พร้อม พร้อม
ชูๆคุณลุงเป็นไกด์ให้หนูหน่อย ไป เดินเข้ามานิดเดียวเองนะคะ ก็เจอกับลานหินสวยๆแล้ว อืม
เมื่อเกิดสงครามมาในยุติสงคราม ก็เห็นเห็นว่าเป็นประวัติศาสตร์สงครามใน ธรรมชาติสวยงาม ก็เลยประกาศเป็นที่ท่องเที่ยวเมื่อปีสองเก้านี่ครับ
ทางไปลานหินปุ่มผาชูธงค่ะ
ไม่อาหารการกินแล้วก็ที่กิน
อ๋อเขามาแย่งเรา ตรงนี้คือ
ตัวนี้เขาเรียกผาหญิงกบ เหมือนกบที่นั่งอยู่แต่นี้มือปักกบอ่า
อ๋อใช่ใช่
เหมือนกบที่นั่งไม่เห็นขาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้จะ อ่าฮะ โอเค
อ่า
อืม เออ มันก็เหมือนจริงนะ
ลูก
เหมือนกบ
อืมอืมผาหินกบ
อ่ะ หินก้อนนี้สองก้อนนี้ไม่ได้เชื่อมต่อ
ตกลงมันเป็นก้อนเดียวกันเหรอลุง
ก้อนเดียวกันเห็นไหม
นักธรณีวิทยาบอกว่า
ใช่ อ่า
สายลมแสงแดดกัดกร่อนจนมันขาด
เขาบอกว่า
กี่ล้านปีแล้วเนี่ย <laughs> กว่าจะก่อนได้ขนาดนี้
ใช่เกิดก่อน ก่อนก่อนได้มีมนุษย์ครับ
อืม
อืม
อ๋อ มันก็มีมีก่อน
ก็เลย
แล้วก็แตกแตกไปบ้างอะไรบ้าง
อ่าทีนี้ ทีนี้แจกไปไปดูค่าครับ
แตกไปเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยแตกไป
อืม
เขาว่าจะโตได้นั่นล้านปี
เพราะเป็นล้านล้านปี
ล้านปีครับ
แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อครับลุง
ป่าไม้ครับ
กรมป่าไม้เขาเดินสำรวจแล้วก็ตั้งเลย ก็ว่าอยู่
เป็นหัวใจเลย
เป็นหัวใจเลย อ่ะ จ้ะ
อ่า อันนี้
อืม
หมุนหัวนคราชตั้งชื่อผานคราช
อ๋อใช่ เหมือนเหมือนจริงๆนะเหมือนเสียนนาค
อ่าฮะ
ก้อนนี้ไม่ได้เชื่อมต่อมันยาวไปหน่อยครับ
โอ้โห
เห็นไหม
ไหนไหนก็มีเนาะ
นี่แหละ
ว้าว
ตัวนี้เหี่ยวจะหมดแล้ว
มันร้อน
ไปไปข้างใน
ดอกกุหลาบ
กุหลาบพันปี ของข้างในกำลังสวยเลย
เรื่องนี้ พวกการกัน
วันนี้ก็เริ่มเป็นหินปุ่มแล้วนะลุงเนาะ
การเริ่มปุ่มครับ
เริ่มเป็นปุ่มแล้ว
อ่า เดี๋ยวไปข้างล่างนี้ปุ่มเยอะ
อือฮึ เริ่มเป็นปุ่มแล้ว
ปุ่มมันนี่กันชั้นหนึ่งข้างล่างอีกชั้นหนึ่งข้างล่างนู้นอีกชั้นหนึ่งครับ
อ๋อ
อ่าขอให้เราเข้าไปในช่วงใดช่วงหนึ่งไม่มีช่องให้เดินความร้อนร้อนของเราไปได้หมดครับ
อืม มันเป็นโพรงนะลุงเนาะ
ใช่
มันเหมือนเป็นโพรงเลย
สมัยก่อน คนนี้อยู่หลบหลีกด้วยปืนใหญ่และระเบิดทีนี้ครับ
อ๋อเอาไปเป็นที่หลบภัย
อ่า เมื่อก่อนนี่ ที่ไหนลงได้จะทำมันทำไมลงไปครับ หลายแห่งคนไหนอยู่ใกล้ที่ไหนก็ลงเองครับ มีสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์มาบ่อย
นี่ต้นอะไรตัว
เนี่ย
ต้นชั้นช้างงาเดียวครับ
ช้างงาเดียว
ช้างงาเดียว
อ่า
เนี่ยเหรอ
ครับ
ใช่ กล้วยไม้ เป็นกล้วยไม้อ่ะ
อืม ถ่าย
อุ้ย
สวยดีนะ
ใช่
อืม
มี
สิงคโปร์มาเลเซีย
กลัวก็กลัว
สิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์ไม่มีไม่มีภูเขาเนี่ย
ว้ายสวยมาก
ใช่ครับ
สวยมาก
ลานหินปุ่ม
เป็นชั้นหนึ่งครับลงไปครับฝั่งนู้น
มันเป็นสองชั้นยังไงครับลุง
โห
ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งครับ มีมีอยู่
นี่ไง
เป็นชั้นอยู่นี่ครับเป็นชั้นอยู่อย่างนี้
เป็นชั้นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
บางที่ก็ชิดกันบางที่ก็ห่างครับบางที่ก็เจอนิดเดียว
เป็นชั้นหิน อ๋อ
อ๋อ มันเป็นทรงนั้นเลย
ช่วงนั้นอ่าก้อนนี้ ข้างล่างมีชั้นหนึ่งครับ
อื
ครับ
ม เกิดจากการกัดเซาะของน้ำของลม
ใช่
ของอากาศเนาะ
หน้าฝนแล้วเนี่ย ที่ตรงนู้นนะที่นี่ โอ้ยเพราะว่าปีมันแรง
ลานหินปุ่ม
โอเคสวัสดีครับวันนี้เราพบ
เราอยู่กับ
อะไรอยู่กับที่ลานหินปุ่ม อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวัน่นี้ครับรายการเก็บไว้ดูตอนแก่มาพบกันที่ผาชูธง
ไว้ดูตอนแก
ชูธงอันนี้ชูธงอยู่ข้างบนเนาะ ชูธงอยู่ข้างบน ให้เพื่อนๆเห็นก่อน ผาชูธง อยู่ข้างบน ชูธงอยู่ข้างบน ธงชาติไทย บนนี้เป็นไงตัวเองลมเย็นไหม
ลมเย็น แดดร้อนแต่ลมเย็น
อืม
เราเดินมาจากทางนู้นแล้วก็อ้อมมา เรามาถึงแล้วนะคะ อชภูหินร่องกล้า ที่ผาชูธง
เยี่ยมมากเลย อากาศดีมาก ดีมากๆ ตัวเองขยับเข้ามาตรงนี้หน่อย อากาศดีมาก
อยากอยู่ใกล้เขาก็ไม่บอก
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้มันเหมือนจะมีฝนแต่ว่าไปหมดละ เมฆไปหมดละ วันนี้ไม่มีฝนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผาชูธง ตอนนี้กี่โมงตัวเอง
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง อากาศดี แดดก็ไม่ร้อน ก็เดินได้อยู่นะ เดินได้อยู่
ใช้เวลาเดินก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
ใช่
แล้วแต่ว่าเราจะแวะถ่ายรูปนานแค่ไหน
ก็มีที่แวะถ่ายรูปหลายที่นะ หน้าผาสวยๆ ทุกหน้าผา อืม
ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ
แล้วก็ ใช่ใช่
ไปเร็ว
ไปเดินทางต่อ
ชู่
ตัวเองเต้น เต้น เต้นไหม
อยู่พี่ได้ละ
<laughs> อ่ะ หลบ หลบแดด ดื่มน้ำก่อน ตรงนั้นที่เราเดินมาปะ
ใช่ เราเดินมาจากฝั่งนู้นแล้วเราก็เดินอ้อมเขามาตรงนี้
อ๋อ อ๋อมันเป็น slope อย่างนี้เนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูดีกว่า มันเป็น slope เลยเพื่อนๆ มันเป็นทางที่เราเดินมา
ฝั่งนู้
ฝั่งนู้นนะครับ
น
ฝั่งนู้น น่ะเดิน เราเดิน slope ลงมาเรื่อยๆ ไอเราก็นึกว่าเราเดินขึ้นเขา เฮ้ย จริงๆมันเป็นที่เราเดิน เราเดินลงเรื่อยๆตัวเอง
อืม
เออ เรานึกว่าเราเดินขึ้นเขาเนาะ เออ เออ ไปไปไป อ่า
ผมก็เป็นชาวมอญนะชาวมอญ
แกเป็นมอญ
อืมมอน
มอญนะ
อ๋อ
อืม มอน
ปู่หนู
ตา
เอาตา อันนี้เขามีเชื้อมอญหน่อยๆ
มอญอ่า
ครับ
ฝั่งแม่เป็นมอน
แม่เป็นมอญ
แต่ก่อนมอญลำบากมาก
ไม่ไม่ใช่แม่ดิ
ฝั่งแม่ฝั่งแม่หนูเป็นมอน
เขาเขาเรียก มันหลายชั้นนะครับ
หลายชั้นมาแล้ว
อ่า มันหลายชั้นนะ
เออ
ครับ ต่อครับลุง
เพราะว่าอย่าเสียใจนะผมก็เป็นชาวมอญเจอก่อนมอญนี่ลำบากมาก
ลำบากจริง
ใช่อพยพ
ลำบาก